Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
ทุกคนครับ ทุกคนเคยเห็นเกมเต้นกลายเป็นเกมต่อสู้ไหมครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Friday Night Combat นะครับสำหรับ map นี้เนี่ยมันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะ ผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ ตอนนั้นน่ะผมเล่นผมก็ไม่ได้อัดอะไรหรอกไม่นึกว่ามันจะสนุกด้วยซ้ำนะ ก็ผมนั่งเล่นไปเรื่อยนั่งฟาร์มไป ก็การฟาร์มของเกมนี้เนี่ยทุกคนเห็นตัวละครไอตัวเอ่อไอตัวเนื้อชมพูไหมเนี่ย <laughs> เรียกว่าอะไรดีวะ ก็เป็นผู้ติดตามของคุณแม่อ่ะแม่ของ girlfriend อ่ะ อืม ฆ่าทิ้งก่อน ถ้าเราตีเข้าไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะได้ตังค์นะครับนะ <laughs> เอาตังค์มาสุ่มพวกตัวละครนะ สุ่มตัวละครแล้วก็เอามาซื้อได้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ใช้แท้งแมนอยู่ แท้งแมนก็ แต่ก่อนแท้งแมนทำยากครับ เดี๋ยวนี้ก็ก็น่าจะทำยากอยู่ต้องใช้ตังค์เหมือนกันเนาะ เฮ้ยทุกคนนี่กด G เพื่อเก๊กเว้ย นี่นี่ <laughs> ถ้าเรากด G อ่ะจะมีเสียงเพลงขึ้นมาครับทุกคน เนี่ย
No wonder your parents hate you.
<laughs> ตัวผมมันพูดได้ไง ไอตัววิกเจ็ตอ่ะมันพูดได้ แต่ทิกกี้มันพูดไม่ได้ เฮ้ย ทิกกี้พูดได้อยู่ <laughs> เฮ้ยโคตรคราวเลยแม่ง เห็นว่าแบบแต่ก่อนเนี่ย มันยังไม่มีตัวอื่นเข้ามาเดี๋ยวนี้มันมีตัวเพิ่มเข้ามา เอ้ย อะไร อืม เอาเฮ้ย ตัวอะไรอะบอทเหรอ What เอา boyfriend เออช่วยด้วยครับทิกกี้ผมโดน boyfriend ตี อืมกินตัวผมมันกดรีเลือดได้ มันกดไวรีเลือดได้ นะ ก็ถ้าเรากด G เนี่ยแท้งแมนจะเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยนะ มันเป็นโอกาสสุ่มอะให้ใครพูดอะไรวะ พูดมากจัง นี่นี่เนี่ยดูทิกกี้ดูทิกกี้ เฮ้ย เฮ้ย โดนทิกกี้นะ เอาไงทิกกี้ ตีเปล่า อ่าตีตีตีเลย นี่โตเต้นโชว์ <laughs> ไปเลย
You're ugly and you can't keep a rhythm. Truly, you are cursed.
แต่ก่อนตอนนี้มันโกงมากครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทิกกี้น่าจะสุดมากแล้ว โกงกว่าตอนนี้ทิกกี้นะ อะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพอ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  โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อน ไปที่เมนูครับทุกคน แล้วก็ไปที่ storage นะ storage เนี่ยเราจะสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ อันละแปดร้อยอ่ะ ใส่ไปเลย มันมีกาเซโลด้วยนี่ character ครับ กาเซโลอยู่ตรงนี้เลย ซื้อไปเลยนี่ กด yes ผมมีเงินเยอะอยู่ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย กาเซโลโคตรเท่
Bars, little man.
<laughs> ไอ้อีกแล้วไอ้ไม่ไม่ชอบเลย อยู่ๆทิกกี้ก็ร้องเพลง นี่ เฮ้ย โอ้ ตัวผมทำอะไรได้บ้างวะ ท่าอะไรเนี่ย เอ้า โอ้ ไอแล้วเป็นควัน โคตรเจ๋ง มันก็มันก็ต้องไอแล้วเป็นควันของกาเซโลอยู่แล้ว กด F ได้ไหม กด T โอ้ อะไรเนี่ย เสียงอลังการมาก นี่ <laughs> ดูทิกกี้ ดูทิกกี้ <laughs> เออ มันก็ไม่เห็นแรงเลยนี่หว่า โอ้ย โอ้ เพลงนี้ <laughs> ไอ้มึง ไอ้มีดูมด้วยเหรอ
Bars, little man.
<laughs> พูดได้แค่นี้แหละกาเซโล
Bars, little man.
พูดได้แค่นี้จริงๆกาเซโล เดี๋ยวผมลองมาดูของอ่าของวิตตี้กันนะครับ วิตตี้จะอยู่ วิตตี้อยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเก็บ เก็บก่อนดีกว่า อ่า เก็บแล้วก็ ตอนนี้กลายเป็นอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นี่วิตตี้นี่ นี่ วิตตี้เขาเท่ เฮ้ย โอ้ เนี่ย ไหนวะ มันจะรัว มันจะมีอันไอ้ท่อนรัวๆอยู่อะ เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ผมโดนนี่ด่า อันนี้แบบนีโอใช่ปะ เออ โอ้ เอ้ย เท่มากพี่กี้ ตัวนี้ก็โกงนะทุกคน มันมี skill ตอนแปลงร่าง เฮ้ย พี่โกสู้กัน เฮ้ย ทิกกี้เท่ว่ะ แม่ง ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเก็บ เก็บตัวนี้ก่อน มันต้องเก็บยังไง อ่า วันนี้แล้วก็ ซื้อตัวละครได้เนาะ ตัวละครเนี่ยเราสามารถซื้อ girlfriend หรือ boyfriend ก็ได้ อ่า ไม่มีคุณพ่อด้วยเหรอ เฮ้ย ถ้าเราสุ่มเนี่ยมันจะมีตัว แต่ก่อนมันมีสุ่มนะ มันสุ่มไงอะ สุ่มไม่ได้แล้วเหรอ ผมว่าน่าจะสุ่มไม่ได้แล้วนะครับ ใช่ มันไม่มีสุ่มแล้วอะ โอ้ย ตาย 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 เอ่อสุ่ม ตายตาย ซื้ออ่ะ เนี่ย อันนี้คือ boyfriend อันนี้คือ boyfriend <laughs> บีบูสกิบู เฮ้ย อ่า อ่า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 เลี่ยมเตอะเลี่ยมเตอะ นี่ไม่พิฆาตไม่พิฆาตไม่พิฆาตเฮ้ย อย่านะอย่านะ เฮ้ยแปลงร่างแล้วว่ะ เอ้า เอ้า เฮ้ย <laughs> ไอ้ boyfriend เอาตัวผมมันแปลงร่างได้ด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่มันแต่มันสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึง
You're ugly and you can't keep a rhythm. Truly, you are cursed.
นี่แปลงร่างแล้ว นี่ไงตัวใหญ่ขึ้น อืมผมเจอไมโครโฟนหน่อยไหมฮึ
Maybe if you had more friends, you'd be less depressed and play better.
มันโกงอะแท้งแมนอะ Boyfriend มันสู้ยากครับ มันก็สู้ได้แหละแต่มันสู้ยาก เฮ้ยคราว เฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเออทิกกี้เออฆ่ามันฆ่ามัน ไม่นะทิกกี้ โอ้ยโอ้ยไอ้ลูกน้องทิกกี้มันเล่นผมซะแล้ว ไอ้โอ้ทิกกี้ ทิกกี้ตัวใหญ่มากอะ หายยังไงวะ อืม เห็นอย่างนี้ผมไม่ได้กดเก๊กนะมันเป็นท่าโจมตีของ boyfriend มันต้องกดกดแล้ว <laughs> กดแล้วเพนแล้วเสีย damage มีจริง เนี่ย อันมันจะมีอันรัวอยู่อะ ของบอลิสติกอะเดี๋ยวหาแป๊บ เฮ้ยผมว่าไอ้นี่มันต้องมีปัญหากับผมแล้วแหละมีบอสด้วยนะอันนี้บอสถ้าจะไม่ผิดอะมันมีที่สู้แบบทิกกี้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้อย่าดีกว่าอ่ามี girlfriend ด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดอะ girlfriend เดี๋ยวซื้อเอาเลยก็ได้ girlfriend อะ girlfriend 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 นี่เจ็ดร้อยสี่สิบ มันมีทำทิกกี้ phase สามด้วยนะแต่ว่ามันทำยากผมยังไม่อยากทำตอนนี้ว่ะอันนี้อันนี้ girlfriend ใช่ไหมอ๋อตัว bug Girlfriend ยังบั๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ Girlfriend ยังบั๊กอยู่ครับ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ เกมยังไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรสำหรับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวโหดๆเดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นให้ดูนะ ก็ลิงก์แมปจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน ก็เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้ะ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.